ครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็ จะพามาดูมาชมผักที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือเปราะหอมนะครับ เปราะหอมนี่อร่อยมาก เป็นผักจิ้มน้ำพริกที่มีรสชาติ หอม แล้วก็ กรอบ เป็นผักทานใบนะครับ มีหัวเหมือนกระชาย เหมือนกับขิงครับ คล้ายกันหอมมาก ทีนี้เรามาดูการปลูกนะครับ เราก็มาเตรียมดินนะครับ เราก็มีปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกก็ควรทิ้งไว้ให้ ไม่ใช่ใช้ปุ๋ยสดนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกที่เราทิ้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว เราก็มาเตรียมดินในแปลง โดยการขุด พรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปให้ร่วน ให้ดินร่วนนะครับ สับดินให้ละเอียด ให้ร่วนครับ เพื่อ ให้ปุ๋ยคอก ได้คลุกเคล้ากับดิน ครับ ก็มาดูวิธีการปลูกนะครับ เราก็ เตรียมน้ำแล้วก็ สัก1กะละมังนะครับ แล้วก็ เทน้ำยาเร่งรากลงไปประมาณ 60 ซีซี ต่อน้ำ1กะละมังนะครับ แล้วก็เอาเหง้าลงไปแช่ ไว้ประมาณสักครึ่งวัน เหง้านี่จะมีแบ่งได้นะครับ มันมีหลายหัวในหัวเดียวนี่จะมีหลายหัว แบ่งให้ได้เยอะๆ ครับ ก็แช่ไว้ให้ น้ำยาเร่งรากนี้ได้ ทำปฏิกิริยากับ รากก่อน ให้มันซึมซับเข้าไปในเหง้า จะได้ขึ้นง่ายๆ เพื่อเร่งความ รากให้งอก เร็วๆนะครับ ประหยัดเวลา ต่อไปก็มาดู การเอาเหง้าลงดินนะครับ สังเกตจะมีลำต้นขึ้นมาต้นอ่อนเล็กๆชี้ ขึ้นบนนะครับ เราเอาลำต้นชี้ขึ้นบน แล้วก็ฝังกลบ หลุมไม่ต้องลึกครับ ประมาณ3ไม่เกิน3นิ้ว ให้อยู่ระดับผิวดิน3นิ้วนะครับ ถ้าลึกเกินไปเดี๋ยวมันจะเน่า ครับ เราก็ขุดฝังง่ายๆนะครับ ที่หลังจากที่เตรียมปุ๋ยเตรียมดินพรวนดินเรียบร้อยแล้ว รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาหัวลง ก็ระยะห่างประมาณสักคืบหนึ่งระหว่างแถว ห่างๆกันเผื่อเวลามีใบมาแผ่ จะได้ไม่ทับกัน เมื่อเราฝังไอ้ หัวเปราะ ลงดินเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาฟาง มาคลุมบางๆ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้ แก่ดินนะครับ เปราะจะได้ ขึ้นได้ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้นนะครับ เราเอาฟางกลบบางๆ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นเอาไว้นะครับผม จะช่วยให้เปราะ งอกเร็วขึ้นนะครับผม ครับใช้ระยะเวลาประมาณ 20 วันนะครับ ก็จะงอก ครับ เป็นผักทานใบที่อร่อยมาก จิ้มน้ำพริก หรือจะทำแกงคั่ว ปลาหรือว่าจะยำก็ได้ครับ แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนนะครับ เป็นผักที่หายากโบราณโบราณนะครับ ผักนี้ ซึ่ง ผมก็ได้อนุรักษ์เอาไว้ ก็ปลูกได้ แปลงหนึ่ง ครับก็คอยติดตามอีกประมาณ 20 วัน หรือประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ก็มาดู ผล ผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชม อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ